แม้แต่ศพ ก็ยังพูดได้ แล้วคนหูหนวกก็ไม่ได้ยินเอง ไม่ได้ยินว่าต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 าเช่นนั้นเอง แม้ศพ ซากศพนี่แหละกำลังร้องตะโกนแก่ท่านทั้งหลายว่า ตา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  เช่นนั้นเองเช่นนั้นเองเช่นนั้นเอง ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ฟังให้ดีๆ ท่านว่า ตถาหรือตถาตา หรือตถาตาคำใดคำหนึ่งก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ ทุกคำแปลว่าเช่นนั้นเอง หรือมีความเป็นเช่นนั้นเอง แม้อริยสัจทั้งสี่พระพุทธองค์ ก็ตรัสไว้ว่าเป็นตถา คือนั้น ความดับสนิทแห่งทุกข์ก็เป็นเช่นนั้นทางให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ก็เป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนั้นเอง ตาม ความจริงของสิ่งนั้นนั้น นี่คือตถาที่เป็นอริยสัจ และมีอยู่ทั่วไปในสากลจักรวาล ตถาตา นี่สำคัญมากถ้าเห็นแล้วปุถุชนก็จะกลายเป็นพระอริยเจ้า ตาให้ดีๆทำหูให้ดีๆ ให้ใช้ประโยชน์ได้ ให้ได้ยินเสียงที่ก้องไปหมดว่าเช่นนั้นเอง ท่านที่อยู่ในหีบศพกำลังพูดว่า ให้ที่เจ็บไข้นั้นมันก็เป็นเช่นนั้นเอง ผู้ใด ถึงซึ่งตถา ผู้นั้นเรียกว่าตถาคต ถ้าเห็นหรือถึงตถาแล้วจะไม่มีใครร้องไห้จะไม่มีใครหัวเราะ ไม่หัวเราะอย่างคนบ้าเพราะดีใจ หัวเราะ คนแก่ๆนั่นเขารู้เรื่องเช่นนั่นเอง พอสมควรทีเดียว อะไรอะไรก็ให้อภัยได้ คนแก่ยังมานั่งร้องบอกลูกเด็กๆว่าอย่ามานั่งร้องไห้อยู่เลยลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย เหลนเอ๋ย อย่าร้องไห้ไปเลย มันเป็นเช่นนั้นเอง คนแก่ๆในสมัยโน้นเขาทำได้สมัยนี้ทำไม่เป็นพูดไม่เป็น อาตมา ขอแสดงความยินดีต่อท่านทั้งหลาย ผู้มองเห็นเช่นนั้นเอง ผู้มองเห็นความเป็นเช่นนั้นเอง ผู้มองเห็นตถาตา ให้เดินอยู่ในทางที่ถูกต้อง และไม่ไปคว้าเอาอะไรมา ถือมั่นยึดมั่น เอามาเป็นตัวกูของกู ก็จะได้รับประโยชน์ จาก พระธรรม หรือพระศาสนานี้ เป็นอย่างวิตถตาไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนั้นเองเนื่องในการที่มาร่วมการกุศลชาปนกิจศพ ขอให้ท่านทั้งหลายมีกุศลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกทีที่มาในการชาปนกิจศพ ได้รับเอายอด สุดของพระพุทธศาสนา คือหัวใจของพระพุทธศาสนา เรื่องตถาตถตาตถาตา ความเป็นเช่นนั้นเอง อวิตถตาไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนั้นเอง แม้ฉันตายกายลับไปหมดแล้ว แต่เสียงสั่งยังแจ้วแว่วหูสหาย ว่าเคยพลอดกันอย่างไรไม่เสื่อมคลาย ก็เหมือนฉันไม่ตายกายธรรมยัง ทำกับฉันอย่างกับฉันนั่นไม่ตาย ยังอยู่กับท่านทั้งหลายแต่หนหลัง มีอะไรมาเขี่ยคายให้กันฟัง เหมือนฉันนั่งร่วมด้วยช่วยชี้แจง